ท่านให้ครอบครัวที่นี่30 กว่าปีแล้วครับ
ดีครับยินดีใจหน่อยผบ.ก็พยายามดันด้นมานะ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันแล้วแต่ นั้นก็ต้องพิจารณา ในงบประมาณปี67ที่กำลังพิจารณาก็ต้องเน้นเรื่อง การพิจารณาเรื่องแหล่งเก็บน้ำผิวดิน ในพื้นที่ภัยแล้งเราจะทำ ในพื้นที่นี้แหล่งน้ำเก็บผิวน้ำที่มากๆบุกรุกก็เคยสั่งแล้วไปที่ไหนไปที่ภาค 5เหนือก็บุกรุก ภาค 4ก็บุกรุก เรื่องการบุกรุกขอให้รวบรวมมาที่เนี่ยน่าจะมีการบุกรุก เราจะได้เสนอว่าเฮ้ยมีการบุกรุกแบบนี้นะ ภาคกับหน่วยจะทำยังไงก็เรามีอย่างนั้นมีไหมก็เอาโรงเรียนแถวนั้นเลยมันก็นั่น เพราะต่อไปสองที่เนี่ยคนต้องมาแล้วผมดูแล้วสวยนะดูในรูปก็ไปดูแล้วกัน ก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์อะเราไม่คิดว่าเฮ้ยจะต้องทำในหน่วยมันอยู่ไกลตายใครจะมาวะนะนี่แบบนี้ใช่ไหม อันนี้ชุดเท่าไหร่ เสาเลยนะ ต้องรวมเสารวมเลยเสาไฟฟ้ากี่ชุด ที่ไปรับมันเป็นคันเดียว ดูค่าน้ำมันให้เขาด้วยนะ ดูค่าน้ำมันให้เขาด้วย นะขอบคุณบ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่แม่ก่อนค่ะใกล้อำเภอ
นี่แถวไหนแฟน อาจจะมีความทำแค่ 60% ผมมานี่เป็น61ก็ยังดี นะครับก็เล่าเรื่องให้กันฟังนาเราก็ว่าในนครยังไม่ได้เรื่องเลย มาแนะนำเราปลูกผักในนครยังตายเลยปลูกหญ้าหญ้ายังตายเลย เราก็ต้องพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของเรา ให้เป็นศูนย์เรียนรู้จริงปลูกผักได้ ผักได้ไหม นู่นนี่ได้ไหมก็ต้องดู เพื่อที่มีมูลค่าสูง เพื่อให้คุ้มต่อรายได้เศรษฐกิจปัจจุบันก็เนี่ยเราก็อาจจะส่งเสริมกันว่า ถ้าไปส่งเสริมบ้านนี้ปลูกผักกาด บ้านนี้ปลูกกัญชา เอารถบด พังไปกี่คันแล้ว
ผมเพิ่งขับใหม่ครับรถ
เพิ่งหัดอ่ะ แล้วเดิมทำอะไร
รถตักเครื่องครับ
ขับรถตักรถตักพังไปกี่คันแล้ว
ยังครับ
ล่อน้ำมันเบนซินมั้งอ่ะ
ไม่ครับ
อย่าเลย นะ โอเค ไม่ต้องห้ามปรุงแต่งมาพี่ นี่สวยดี เที่ยวอย่าทิ้งร้างต้องให้มันดูแลกันแหละ คนดูน้อยไปหน่อย200 คนคือคนมาดูเนี่ยหนึ่งมึงต้องนับนักท่องเที่ยวด้วย นี่บางทีนั้นมันบัง ไปคุยกับนักเรียนไปสัมภาษณ์ไป เอานักเรียนจริงๆนะไม่ต้องเตรียมเอาให้
อนุญาตบันทึกภาพนะครับ หนึ่ง สอง สาม
มองมาข้างหน้าลูก
ก็ได้ถ้าได้งบแล้วเดี๋ยวจะมาเยี่ยมอีก
อันนี้ถุงละ20 บาทค่ะ แต่อันนี้ถุงละ35 บาท น้ำหนักก็จะเพิ่มอีกนิดนึง
เท่ากันไหม
ก็น้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ ราคาก็ต่าง มีหลายอย่าง
โอเคโอเค ไม่ต้องห้ามปรุงแต่งมาพี่